เราจะเชิญท่านไปเป็นเหมือนไม่ได้เชิญไปหรอกให้อยู่นี่แหละ แต่เป็นนักวิจัยร่วมกันกับทีมงานอาจารย์หน่อย แล้วก็มีอะไรเราได้เรียนรู้ไปด้วยกันเนาะแล้วก็เราจะเป็นลักษณะของการต่อยอดและพัฒนา อย่าบอกนะว่าเลี้ยงไหมมาตั้งแต่สาวๆเลี้ยงมาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเลี้ยง ตาย นึกออกไหมนั่นคือคุณไม่เปลี่ยนไงคุณไม่เปลี่ยนรับอะไรใหม่ๆทำนาได้ไร่ละกี่กิโล ทุกวันนี้ทำได้เยอะกว่าเดิมไหม
ได้เป็นบางแปลง
เยอะเฮยเนาะแต่ลงทุนเยอะ
เยอะ
ลงทุนเยอะเอาอันนั้นรู้มันได้เยอะหรือไม่ได้เยอะไม่ลืมหักต้นทุน
เท่าเดิมครับเท่าเดิมครับ
ก็เท่าเดิมแต่ไม่เคยได้ดีกว่าเดิม
ไม่ใช่ เป็นบางแปลง
บางแปลงขาดทุนเยอะกว่าเดิม
เวลาคนเรามันเชี่ยวชาญอ่ะมันทำมานานๆมันต้องดีกว่าเดิมสิเนาะ
ใช่ครับ
แต่ทำไมมันยังได้เท่าเดิมอยู่
ถ้าแปลงไหนมันมีน้ำมันก็ได้เยอะแปลงไหนที่ไม่มีน้ำคุณจะเอากี่กระสอบไม่ได้เลย
ไม่ สังเก
เพราะมันไม่มีน้ำ
ตที่ข้าวในยุงไม่ได้เราต้องสังเกตยอดหนี้ที่ธนาคารว่าเราเยอะกว่าเดิมไหมครับ
โอ้บ้านนี้เชื่อแล้วมาตรฐานมีผู้ใหญ่บ้านแบบนี้มาตรฐาน
ดูที่ยอดหนี้ดูที่ยอดหนี้เอาดีกว่า
หนี้สูงขึ้นหรือลดลง
ใบทวงหนี้ของธกสมาเขาจะแจ้งผู้ใหญ่หมดนะใช่ไหมว่าตกใจว่าทำไมโอ้ยลูกบ้านเราทำไมเป็นหนี้กันทุกคนเลย เนี่ยดีกัน
ก็ไปกู้เขามาไงผู้ใหญ่ต้องไปหาเงินมาช่วยใช้
ไม่ ให้น้อยหน้ากันไง
อันนี้คือเรื่องจริงเป็นเรื่องที่เราต้องคิดมาก
ผู้ใหญ่ต้องรับรู้
ไอเนี้ยอย่างของบ้านอันนี้บ้านปีงก่อนเนาะบ้านปีงมีพี่แสงเดือนเนาะที่จะเป็นนวัตกรเขาเรียกว่าคนที่สามารถปรับใช้ ที่เราคุยอยู่เนี่ยเราอยู่ดีๆว่าเอ้ยเป็นลูกหลานอะไรอยู่ดีๆมาปรับให้แม่คิดตามนู่นนี่นั่นแต่แล้วแต่แม่นะเพราะว่าเราเข้าใจว่าไม้แก่ดัดยาก <laughs> แต่ว่าเราเชื่อว่าไม้แก่ดัดไม่ยากทุกต้นไปเพราะว่าต้นขอโทษนะคะพี่
เดี๋ยว ขอเป็นต้น
เพราะต้นหลังๆตรงเนี้ยคือเขาเปลี่ยนเขาก็เลี้ยงมาตั้งแต่สาวๆจนเนี่ยเขาเปลี่ยนพอเขาเปลี่ยนแล้วเขาได้ผลผลิตเยอะขึ้นแล้วมันคุ้มค่ามากขึ้น อย่างเงี้ยคือเราแค่เปลี่ยนพฤติกรรมการเลี้ยงเฉยๆเนาะแล้วคราวนี้ถ้าสมมุติว่าเราสามารถรับ นวัตกรรมต่างๆเทคโนโลยีต่างๆเปลี่ยนมัน มีแต่ช่วยเพิ่มผลผลิตมีแต่ลดต้นทุนนึกออกไหมคะแนวทางดีๆเราก็เลยอยากมีกิจกรรมที่จะพาไปต่อแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าแม่ๆทุกคนจะต้องเดินทางไปถึงในเมืองเหมือนพี่แสงเดือนอันนี้ก็ปล่อยเป็นหน้าที่ประธานไปเนาะเป็นผู้นำผู้เสียสละอะค่ะนะแล้วก็ แต่ว่าตอนนี้ก็คืออยากรู้ว่าตัวเป้งๆอ่ะตัวเป้งๆของบ้านเนี้ยมีใครบ้าง ตัวเป้งๆเพื่อที่เวลาเราจะได้มีข้อมูลแล้วเวลาเราอยากคุยด้วยนู่นนี่นั่นเพราะว่าแต่ละคนพัฒนาแตกต่างกันเนาะอย่างพี่ประธานสองคนก็บอกว่าเขาเลี้ยงยังไงก็ไม่ตายแต่อยู่ข้างๆนี้เลี้ยงตาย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 อย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยคือมันก็จะมีหลายๆรูปแบบที่จะต้องพัฒนาบ้านนี้อาจจะไม่มีปัญหาเรื่องการตลาดเราก็จะไม่พัฒนาเรื่องการตลาดให้ แต่ถ้าบ้านนี้มีปัญหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราจะได้มาคุยกันเป็นเฉพาะกลุ่มๆเพราะแต่ละกลุ่มแต่ละบ้านมีปัญหาแตกต่างกันไม่เหมือนกันเราก็เลยอยากได้ตัวแทนของแต่ละบ้านว่าตัวแทนแต่ละบ้านที่สามารถปรับ อะไรนะปรับตัวเองปรับการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมได้ สามารถต่อยอดได้ สามารถถ่ายทอดบอกเหมือนเนี่ยค่ะสองคนเนี้ยสามารถไปบอกต่อถ่ายทอดต่อได้ เราอยากได้บุคคลแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะมาช่วยพัฒนาในกลุ่ม เพราะว่าเชื่อว่าวันนี้ก็น่าจะมาไม่หมดหรอก ก็คืออย่างน้อยมีคนอยู่ในพื้นที่ที่เป็นแบบนี้ค่ะ เขาจะสามารถต่อยอดให้คนในกลุ่มได้ แล้วคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นตัวแทนในการสื่อสารกับเราอะเนาะสื่อสารอาจารย์ก็ไม่สามารถที่จะมาได้บ่อยๆเนาะ ก็เดี๋ยวขอข้อมูลว่ามีใครบ้างที่อยู่ในกลุ่มเนี้ยที่มาอย่างพี่แสงเดือนคนนึงแหละมีใครอีกคะที่คิดว่าเนี่ยแม่อยู่ในกลุ่มแม่เคยคุยไหมในกลุ่มแม่ชื่ออะไร
แม่โค
ยายโค
ย้ายไปอยู่กลุ่มบ้านตะเป็กค่ะ
ยายโอ้ย
<laughs> เพราะทางนู้นไม่มีคน
อันนี้ธุรกิจครอบครัวว่างั้น
ทางนี้ก็จะมีสมคิดที่แกเล่นไลน์เล่นอะไรได้เจี๊ยบ
ไหนคะสมคิด
เพนสรี
ไม่เฉพาะเล่นไลน์ได้นะ แต่ว่าเขาเล่นไลน์คือเข้าไปต่อยอดไปปรับ
เขาเลี้ยงด้วย จ้า
เพน
ใช้ไปนู่นนี่นั่น
เลี้ยงตลอดเลย
เพนสรีอ่ะ
ชื่ออะไรนะแกชื่ออะไรนะ
สมคิด
สมคิด
สมคิดจำปาทอง
ใช่เวลามีปัญหาอะไรก็มาสื่อสาร
จำปาทองรับเบอร์โทรกี่ทอง
ค่อยเอาเบอร์โทรก็ได้
ค่อยเอาทีหลัง
ตรึบ
มีใครอีกคะบ้าน
บ้านยางเก่าก็สมใจ
สมใจ
สนใจขยับมาใกล้ๆหน่อยสิ
บ้านนี้ขี้เกียจคิดเนาะมีสมคิดสมใจมีสมทรงมีสมอะไรอีก
ก็นู่นอย่า เรียบนู่น พี่น้องกันค่ะ
พี่น้องกันหรือเปล่าสมคิดกับสมใจเนี่ย
เออนู่นอีตุนนะ
ไหนคะใครอีก
อ๋ออีตุน
แล้วพี่เนี่ยอยู่อะไรตา
เนี่ย
เขาเรียก
เป็กบอก
จ้ะ
อย่าโพ
มันเก่า
นี่พี่
อย่า สามสี่คน
นี่แกก็เลี้ยงกัน
อย่าโพ เออนู่นอย่าโพนะ
ทองเพียร
ทองเพียร
อย่าเป็นอย่าเป็น
ทองเพียร
ชื่ออะไรนะ
เข้าใช่ไหม
รถหอมทองเพียรรถ
ทองเพียร
ฉุบเฮ้ยกาบมุน
ทองเพียรอันนี้อยู่บ้านปริง
นี่เป็นลูกมืออย่างเดียวใช่ไหม
บ้านอย่างเก่า
เมียนอาราม
มีใครเลาะ
ปีนี้ก็มาช่วยเบสตีเฮามาช่วย
พี่บุษาค่ะบ้าน
พี่อุตสาสาว
เบส
ปรี
มันก็
ทอง
มือวางอันดับหนึ่งของการย้อมสีมีไหม
เบสช่วยกี
บ้านนี้ย้อมสีธรรมชาติไหม
ไม่
จิล
ค่ะย้อม
ยังไม่เป็น
จิล เคมีค่ะ
มีสมใจย้อมไหมอ่ะ
มาธรรมชาติ
ยางเก่าย้อมค่ะสมใจย้อมธรรมชาติ
พี่เสื้อเขียวคือพี่สมใจ
ค่ะบ้านยางเก่า
อันนี้พี่สม
ไอ้แต่เลย
แล้วก็พี่ที่ปรึกษาก็
ไอ้แต่สงอเลย สงอเลยพนม
สา
เพนสว่างในพี่เพนสว่างคนไหน
เต้สาว
ยกมือขึ้นสิ
ก็สาวทองเลย
ทอง
โอ้เรียนชื่อ
สาวสาวทอง
สาว
อาจารย์ก็อยากเห็นหน้ายกมือหน่อยสิ
ยังงานกันมันเมียนเจ้า
ที่จังเอาจุลอาจารย์
จำกันนะที่จำโจตะมือหนังลายกินนะ
จ้า
รับมาเลยจ้ะ
แต่บ้าเมียนอ่ะ
จ้ะ
ชวนเลี้ยงไหม
เอาสมพรรุ่งเรืองค่ะ
สมพรด้วยเห็นไหมมีสมคิดสมใจ
พรรุ่งเรืองเวลาเต้นน่ะ
สมนา
ที่ลองโจหนังลายกลุ่มเขา
อันนี้บ้านปลิงนะ
จ้ะ
อยู่บ้านปลิง
แต่สมใจบ้านยางเก่า
ก็ยังบ้าน
ที่ทองเพียรกับสมใจบ้านยางเก่าค่ะ
นางเผา
ยางเก่านี่เข้าแล้วกลุ่มตะเป็ก
อ่ะโอเคเดี๋ยว
นางเผาจำปาทองบ้านปรีค่ะ
ค่อยเอาเบอร์โทรให้ทีหลังก็ได้
นางเผาจำปาทองบ้านปรี
เดี๋ยวพี่แสงเดือนดึงกลุ่มนี้เข้าในไลน์หน่อยเนาะ
เดี๋ยวแยก
พี่
อ่านไม่อ่าน
พี่เผาด้วย
เผา
นางเผาบุญครอง
สรุปเป็นพี่หรือเป็นนาง
บุญหรือจำบุญครอง
บุญครอง
เผาบุญครองบ้านปรี เดี๋ยวไม่โดเลย
อาจารย์
มีใครที่เลิกเลี้ยงไปแล้วอยากกลับมาเลี้ยง
อาจารย์ในรุ่นเก่าๆรุ่นเก่าๆนี่ แต่เขาเป็นลูกมือเขาเป็นลูกมือ
ให้แกเป็นกำลังใจ
กำลังใจ
ประเด็นที่เรากำลังคุยเรื่องรายชื่อเนี่ยเราอยากได้คนที่มารับวันนี้สมมุตินะรับความรู้ แล้วคิดต่อยอดนั่นคือถ้าใช้ความรู้ทักษะแบบเดิมแล้วทำแบบเดิมณวันนี้มันไปไม่ได้ กับพี่สุมนตรีเนี่ยเขาเลี้ยงแค่เขาเพิ่งเลี้ยงแค่ปีเดียวนะครับ ปีเดียว ตอนเนี้ยนะฮะในไลน์กลุ่มนะวันโอ้ได้ทองคำทองคำทองคำเพราะเขาใช้ความรู้ที่แม่หงวนเนี่ยเติมเข้าไปแล้วคิดต่อใช่ไหมครับแม่หงวนบอกว่าต้องใช้แบบเนี้ย เขาใช้แล้วประยุกต์ต่อนี่คือสิ่งที่รับปรับใช้ผู้ใหญ่ ที่ผู้ใหญ่ที่เราคุยกันอยู่ตอนเนี้ยเราต้องการคนที่รับความรู้สมัยใหม่แล้วไม่ใช่รับเฉยๆเอาไปคิดต่อ พี่สุมนตรีใช้กระด้งแบบใหม่ เห็นไหมครับเมื่อก่อนใช้ไม้ไผ่แม่หงวนใช้กระด้งแบบใหม่แล้วกระด้งแบบใหม่มันเป็นแบบไหนแล้วจะเลี้ยงยังไงนี่คือการรับแล้วก็ปรับใช้ประยุกต์ เราต้องการคนแบบนี้เขาคนแบบนี้เขาเรียกว่านวัตกร นวัตกรคือคนที่คิดค้นองค์ความรู้ใหม่ๆครับรับความรู้อย่างเดียวไม่พอคิดค้นคือปรับใช้ประยุกต์ใช้ต่อยอดณวันนี้มันต้องไปจุดนั้นมันถึงจะยั่งยืนครับ เราถึงถามว่าแล้วใครเลี้ยงแล้วเลิกเลี้ยงเลิกเลี้ยงเพราะอะไรเพราะไปไม่รอดเพราะมันตายก็แสดงว่าเรามีความรู้เดิมแล้วเราไม่ปรับใช้เราไม่ประยุกต์ มันก็จะอยู่แบบนี้แล้วสุดท้ายก็จะหายไปแบบนี้ครับประเด็นนี้ที่กำลังคุยกันคือประเด็นนี้
ตอนนี้เดี๋ยวเราเรียนรู้ไปด้วยกัน เรียนรู้ไปด้วยกันแล้วมีอะไรใหม่ๆเราก็มาแชร์กันแล้วก็เหมือนนักวิจัยคิดไปร่วมกันกับเรา
คือยังดึงให้ได้ไอ้วิธีการเก่าๆของเราที่ทำมามันก็ได้ผลแค่ระดับหนึ่ง
ยายเนาะ เลี้ยงให้ตลอดไม่รู้วันนอนไม่รู้วันตื่นหรอกแต่จะให้อย่างเดียว
ฉันกลัวมันอด
อี บางแล้วบางแกกับบางเราต่างกัน จ้ะนั่นแหละ แม่บางอีกบางอีกอีบางเฮ้ยบางแล้ว
ไอ้ที่คนเล่าข่าวนี่เรื่องจริงนะ
แม่เป็นเด็กเฮ้ย
มันไม่ใช่เรื่องตลก
อีอ้อยเป็นเต้าเด็กกับเด็กซี่กับซี่ตัวนั่งเก่งแม่เด็ก
มียาทำใจมียาทำใจครับ
ตอนหนูเลี้ยงตอนแรกนะหนูให้แม่จัดการ อยากให้แม่เลี้ยงหนูมีหน้าที่ช่วยเก็บใบหม่อนเอาแม่เลี้ยงไปเลี้ยงไป พอเลี้ยงแล้วมันไม่นั้นเนาะเรามาได้ความรู้เรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็
สมัย
ถามแม่เขาว่าแม่ไอ้วัยเนี่ยกี่วันเขานอน จ้าถามแม่งวนเนาะแม่วัยเนี่ยกี่วันเขานอนแกก็บอกมา3 วันเราก็ให้ตามเวลาเช้าเที่ยงเย็นเช้าเที่ยงเย็นคอยดูว่ามันนอนตอนไหน พอเริ่มเห็นผลสำเร็จเนาะแม่เขาก็เลยปรับความคิดใหม่ทีนี้แม่หนูไม่ค่อยเลี้ยงหรอกทิ้งไว้ให้หนูเลี้ยงเอง <laughs> เพราะว่า คือแกน่ะใจแกกับใจเราอ่ะเหมือนตีกันเนาะ บางแกกับบางเราอะไรอย่างเงี้ยน่ะพอไม่เห็นผลสำเร็จเนาะแกก็ตามเราจริง จริงจริงอย่างที่เขาพูดอะไรเงี้ยคือให้บางให้อะไรเงี้ยค่ะ
ทำให้เห็นถึงจะยอมรับลูกไงใช่ไหมเคยเลี้ยงใครจะไปเชื่อลูกเนาะ
ใช่เสมอค่ะ แกยังเสียดายเหมือนพวกแม่เลย
ถ้าไว้ให้บางๆ
เก็บไป
วันละ
โจเลยหนูรือ
สามครั้งเหมือนกันเช้าเที่ยงเย็นเช้า
แต่มันมีวันหนึ่งที่มันนอนแล้วเราไม่ต้องให้
ใช่พักเลยทิ้งเลย
ที่สมมตินิยามคำว่าบางๆเนี่ยมันยังไงครับ
ไม่มัน
คำว่าบางๆแต่ให้บางๆคือ
ประมาณ
ที่นี่
สมมติว่าอย่างเขาเลี้ยงเนาะ บาง มันจะมีบางตัวที่เขายังบางช่วงเช้าเขายังไม่นอนก็มีเขาอาจจะนอนสายๆวันหนึ่งทั้งวันหนูทิ้งเลยเขานอนกลางคืนบางตัวเขาจะนอนกลางคืนเนาะ บางตัวยังไม่นอนอาจจะนอนสายๆหน่อยหนูก็ทิ้งวันนั้นทั้งวันแล้วหนูไปให้อีกเช้าวัน
ไอ้ที่ตัวเป็นไหม
วัยหนึ่ง
เป็นไหมมาแล้วไม่มีเนาะอ๋อไม่มีแต่เป็นแบบนี้หมดเลย
นอนให้นอนที่นอน
มันสุกหมดแล้วเนาะ
วันที่5เช้า
เลยไม่ได้เห็นตอนที่มันเป็นตัวเนาะ
เราอาจจะให้เขา
ให้มันเที่ยง
ประเด็นนี้พอเข้าใจแล้วเนาะ เราพบว่า เส้นไหมเอาไปสู่ ผ้าไหมเส้นไหมเอาไปทอผ้าไหมจะได้เขาเรียกอะไรมูลค่า มากที่สุด
ใช่
ประเด็นที่หนึ่งนะ ครับทีนี้ พี่สมนตรีเขาก็บริหารจัดการคือ เพราะว่าเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องกำลังการผลิตแล้วได้คุณภาพแล้วเส้นไหมส่วนหนึ่งแยกไปทอผ้าเพราะว่า มันจะได้เงินมากที่สุด เสร็จแล้ว
เอาง่ายๆเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังว่าถ้าพี่พวกพี่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเองแต่เดิมอ่ะพี่สุมนตรีที่หันมาเลี้ยงมาปลูกหม่อนใหม่แกเพิ่งปลูกได้ไม่ถึงปีนะไม่ถึงปีตอนนี้ขยายเป็น8 ไร่แล้วนะ ไปบุกป่าเอาค่ะ ไม่ใช่ไม่ได้มีพื้นที่แกไปบุกป่าจริงๆแกโทรไปโดนจับ แกไปถางป่าเขา แต่พอดีป่าเป็นสปกเป็นสปกของบ้าน
ป่าแต่ก่อนมันเป็นสปกชื่อของครอบครัวนี่แหละ ทีนี้เราไม่ได้ทำเนาะแล้วเราไปตัดไม้สปกเขาไม่ให้ตัดไม้อยู่แล้ว ถ้าเราตัดไม้เราต้องทำเรื่องของเขาแล้วเราไม่ได้แจ้งที่ว่ามันไม่เป็นแต่ทีนี้มีไอ้ข้างเคียงเขาไปแจ้งว่าเราไปตัดไม้แต่เราจะไปขอเขา ถ้าขอเขาเขาก็อนุมัติมาว่าเราจะทำ
แม่ตอนแรกปลูก3 ไร่ปลูก3 ไร่ทางอาจารย์มาโนก็ไปสนับสนุนระบบน้ำ
ยายโรงพยาบาลเจ็ดดาว
ให้ยืมให้ยืมแผงโซลาร์เซลล์ไป8 แผงไปปั๊มเอาน้ำแต่แกลงทุน เจาะน้ำบาดาลเอง ก็เลยถามว่าวันนั้นก็เลยอาจารย์ชัยก็โดนขิงโดนยายขิงใส่ว่าโอ้ทำไมกล้าลงทุนแล้วตั้งเท่าไหร่8,000 หรือหมื่น